ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พอดี ที่ไร่เนี่ยทำถนนแล้วก็มีรถแบคโฮมาพอดี ให้เขาจกตอตอเลยนะครับ อ่ะอันนี้เป็นตอมะม่วงนะครับสองตอต้นใหญ่เลยแหละแล้วก็ ลมมันล้มนะครับ ก็ให้มาจากการเลยนะครับ พอดีเวลาเราทำไร่อะ ตอเตอก็ มันเป็นอุปสรรคนะครับ เวลาไถเวลาหยอดแล้วก็เวลารถกงรถเกี่ยวนะครับเขาจะมาชนได้ นะครับ ก็ จกเลยนะครับ ไม่ยากครับรถใหญ่ขนาดนี้เอาลงไม่ยากนะครับ แล้วก็หยอดข้าวโพดไปแล้วเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับย่ำไปเลย เดี๋ยวเวลาเราผมเกี่ยวก็จะเอารถทงรถไถมาลากมาจุดอะไรก็ว่าไปนะครับ เนี่ย เวลารถไถมาดันไม่ได้นะครับเนี่ยขนาดแบคโฮยังไม่ค่อยจะไม่ค่อยอาจจะขึ้นนะครับ เนี่ย ลากมันเยอะนะครับก็ต้องจิก ลากออกก่อนแล้วก็ถึงจะเอาโคนขึ้นได้นะครับ ลากมันเยอะนะครับลากมันไกลถึงมันจะตายไปแล้วนะครับเนี่ยมาให้ดู ขึ้นอยู่แล้วนะครับ ก็ ยากหน่อยนะครับถ้ารถแบคโฮเล็กกว่านี้ไม่ไหวนะครับเอาไม่ไหวไม่เอาไม่ลงนะครับ ขึ้นไม่ได้ อันนี้ขนาดกี่แรงเนี่ยสองร้อยนะครับ แซด เอ เอ็น เอส สองร้อยนะครับนะ เนี่ยยังไม่ค่อยจะขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวจกข้างจกข้างเดี๋ยวก็ขึ้นแหละนะครับถ่ายเก็บไว้นะครับ ถ่ายถ่ายถ่ายเก็บไว้ นานๆจะมีที นานๆแบคโฮจะเข้าที่ทีนะครับ ก็ไม่ได้เข้ามาอีกแล้วแหละนะครับเข้ามาขนาดนี้แล้วอะดูนะครับโอ้โห ตอมันใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็เอาโซ่นะตอนเวลาเกี่ยวเสร็จก็โซ่มาแล้วแบคโฮไอ้รถไถลากออกไปนะครับลากไปไว้ข้างๆที่ไหนก็ได้ เราค่อยจุดเราค่อยทำลายนะครับ อ่ะต่อไปนี้ก็ไถก็สบายแล้วไม่ต้องหลบตอนะครับยากเหลือเกิน อ่ะ ก็ เรียบร้อยนะครับไม่ถึงสิบนาที เดินมาห้านาทีสิบห้านาทีนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับนะ ไม่เหนือบากกว่าแรงนะครับรถมันใหญ่ ถ้ารถเล็กนี่หมดสิทธิ์นะครับ โอเคนะครับ